ถามไปเลยตรงๆพี่จิ๊กยังอยากมีเซ็กไหมยุคตอนเนี้ย
พี่เป็นมนุษย์ปุถุชนทั่วๆไปเหมือนคนอื่น
ฮะ
ความรักพี่ก็ยังโหยหา
ครับ
เออ
ทุกวันพี่ไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าเหมือนกับคนอยู่ในโลกแบบตายอนาถมันไม่ใช่พี่ยังต้องแต่งตัวพี่ก็อยากมีแฟน
อ่า
เออ
เรื่องเซ็กมันก็เป็นของธรรมดาที่พระเจ้าเขาสร้างให้ถูกไหม
เออจะชอบ
แต่เรามีวิธีกำจัดเราไม่เห็นจะต้องไปนั่งคิดมันเลย
เออ วิธีกำจัดคือ
เราก็ดูหนังเกาหลี มีความสุข ทำไมเราจะต้องมาคิดแต่อุ๊ยอยากมีเซ็กอยากมีเซ็กอยากมีเซ็กถ้าเราไปมุ่งมั่นอะไร และเราไม่ได้เราก็จะไม่ได้
พี่จิ๊กอาจจะแบบว่า แบบไวเกินแล้วอ่ะคือไม่คิดเรื่องนี้แล้ว
ไม่จริงขอประทานโทษ ก่อนที่มาถามดิฉันนะคุณไปดูคนอายุหกสิบเจ็ดสิบเขายังแต่งงานอยู่ด้วยกันใหม่ๆยังมีเลย
เออ โอ
เออ
้
เซ็กไม่เข้าข้างใคร
เออ
เซ็กไม่ปาณีใคร
เออ
เออ
อายุคุณไม่อ่านหนังสือพิมพ์เหรอคนแก่อายุแปดสิบยังถูกข่มขืนเลย
เออ เอ
อ่าคุณ
เออ
อ
ลองดูเซ็กไม่ปาณีใครจำไว้แต่มันอยู่ที่เราว่าเราจะกำจัดตัวเรายังไง
ครับ พี่จิ๊กพูดในลักษณะที่ที่ที่ เขาเรียกว่าอะไรหักห้ามมันเพราะว่ามันไม่มีใครที่เหมาะสมหรือเปล่า
คนอย่างพี่จะเอาใครก็เอาได้นะ
ครับ
เลิศค่
โอ้โห
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูถูกตัว
ะ
โอ้
เอง ถ้าพี่ชอบหน่อยอะอะถ้าพี่ไออย่างชอบน้อง
ย อ่ะ
อ่าเอาสิเอาสิ
ครับ
อ่ะพี่ขอเบอร์ไป
ได้
เออ
เดี๋ยวเย็นนี้พี่ว่ากินข้าวหน่อยมะเย็นนี้อ่ะสมมุติพี่ก็
ครับได้
เออมีใครจะปฏิเสธนวรัตน์
ทำได้
ไม่ปฏิเสธครับ
ถึงเขาอาจจะไม่ปฏิเสธวันนี้แต่พี่จะตื้อสักอย่างพี่ก็ต้องได้
โอ้
แต่จะทำเพื่ออะไร
เออ
ทำเพื่อให้ผู้ชายคนหนึ่งนะเขามาดูถูกเราโอ๊ยแม่พี่จิ๊กเข้าข่ายแล้วว่าเดี๋ยวเสร็จพี่จิ๊กเสร็จกูแน่คืนนี้ไม่มีวัน
พี่ไม่ได้ปิดใช่ป่ะแต่หมายถึงถ้าเกิดมีคนเหมาะสมเข้ามารักพี่จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ชอบในในสิ่งที่พี่เป็นพี่โอเค
ค่ะ พี่โอเคแต่พี่ต้องดูดูเยอะ
อ่า อ่าอ่าอ่าดูเยอะ
พี่ต้องถามว่ามาชอบพี่เนื่องจากสาเหตุอะไร
ครับ
ข้อสองเขาต้องมีเงินไม่ใช่มาตัวเปล่าเล่อเปลือย
<laughs>
พี่ต้องนั่งซื้อกางเกงในให้นุ่งนั่งใส่ซื้อถุงเท้าให้ใส่ ซื้ออะไร
อ่าไม่ไม่สมมุติว่ามีเงินดูแลตัวเองได้พอไหม
ไม่มีวัน ดูแลตัวเองต้องถามด้วยว่ามีเงินเท่าไหร่
แล้วต้องดูแลตัวพี่จิ๊กด้วยไหม
ก็คือไม่กวนพี่ไงไม่ไม่ขอตังค์พี่แต่ขอมาอยู่ด้วยแบบว่าไม่กวนพี่อ่ะ
อ่า ต้องเป็นเพื่อน
อืม
ต้องอยู่อย่างเป็นเพื่อนแล้ววันหนึ่งความเป็นเพื่อนมันจะห่วงใยกันไปเอง
อ่า
อย่ามาปุ๊บปั๊บปุ่มหานุ่มหานุ่มหานุ่มหาอย่างเงี้ยพี่ไม่เอานะพี่ไม่เอาเลย
เออเออ อ่า
พี่อะยอมเสียเงินเป็นล้านล้านกับความงามเขาบอกว่าพี่เสพติดศัลยกรรมจริงหรือเปล่า
ไม่ได้เสพติดจะขนาดมากมายจนเป็นเฮโรอีนถามว่าเสพติดแบบไหนเสพติดแบบว่าหนึ่งพี่อยู่วงการแล้วพี่เป็นคนถ้าจะพูดกันไปพี่นี่คือสินค้านะ
อืม อืม
ครับ
น้องโก้ต้องเข้าใจว่าพี่ไม่ใช่ดารานะพี่คือสินค้า
อืม
อืม
ฉะนั้นถ้าพี่ดูดีตั้งแต่หัวจดเท้า คนก็ต้องย่อมเอาพี่ไปทำงานเขาจะบอกอุ้ยนวรัตน์อายุปูนนี้ยังดูดีอยู่เลยก็เอาพี่ไปทำงานใช่ไหมเอาพี่เป็นเป็น
อ่า
ตัวแทนผลิตภัณฑ์ของเขาแต่ฉะนั้นเราต้องดูดีดูดีในฐานะที่ว่าอายุมันจะไปไกลแค่ไหนเราห้ามไม่ได้แต่เราสามารถห้ามตัวเราได้ว่าไม่ให้มันไปตามอายุ
ครับ อืม ครับผม
คือหนึ่งเราต้องดูแลหน้าเรา เต่งตึงดูแลสุขภาพจิตเราเออหันมาหาอาหารดีๆทานจะแพงแค่ไหนมันก็ตัวเรา
อืม
ครับ
ถูกไหมตายไปก็เอาไปไม่ได้แต่ว่าตัวเราถ้าอยู่แล้วต้องอยู่ให้ดูดีถ้าตายต้องตายให้สะดวก
อืม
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 เข้าใจไหมไม่ใช่อะไรก็อยากอยากจะกินขี้เหนียวอดมื้อกินมื้อไม่ใช่นิสัยพี่
ครับ อ่ะแต่แต่มีคนบอกว่าพี่จิ๊กเนี่ยค่อนข้างจะ
อืม
งกเงินแต่ในส่วนของศัลยกรรมพี่เต็มที่
ค่ะ เต็มที่
เต็มที่ไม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 ่ประหยัดเลยถูกไหม
แต่พี่จิ๊กต้องบอกเลยนะว่าพี่จิ๊กเป็นคนที่สวยมาก
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดน้องจะขออนุญาตถามพี่จิ๊กตรงๆว่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่จิ๊กทำอะไรมาบ้าง
เช่นหนึ่งหน้าพี่ทำเลเซอร์ทุกอาทิตย์
อ่า
ต้องบอกเลยนะทำเลเซอร์ทุกอาทิตย์
อืม
ทุกอาทิตย์เลยฮะ
ทุกอาทิตย์เลยค่ะทำเกี่ยวกับ พอกหน้าเลเซอร์อุลตร้าอะไรต่างๆนานายกกระชับอาทิตย์เวียนค่ะอาทิตย์เดือนหนึ่งเนี่ยมันมีสี่อาทิตย์ก็แต่ละอาทิตย์แต่ละทำที่เมโกะ
หมดเลย ครับ
อื
พี่จะทำตลอด
อ๋อ
ม
ตลอดเวลาจึงไม่ปล่อยเลยเรียกว่าในห้าวันเนี่ยเขาปิดประมาณสองทุ่มสามทุ่มพอเลิกจากงานละครพี่ต้องวิ่งเข้าไปแล้ว
ครับ ครับ เออ ครับ ทุกวัน
อืมอืม
ทุกวันจะเหนื่อยแค่ไหนก็รีบมากกลัวไม่ได้ทำหน้า
ครับอ๋อ
อืม
ค่ะ
ในแล้วในส่วนสเต็มเซลล์ฮะ
แน่นอนสเต็มเซลล์พี่ทำปีละครั้ง
อยากให้พี่อธิบายมันมันเป็นยังไงสเต็มเซลล์
มัน จริงหรือไม่จริงมันก็แล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้นะ
ฮะ
อืม
คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
ครับ
พี่ว่ามันเป็นสำหรับชีวิตพี่พี่เชื่อ
ครับ
อืม
พี่เชื่อมากในเรื่องนี้ทำให้เราสดชื่นทำให้เรากระฉับกระเฉง
ครับ ฉีดเข้าไปไหมพี่
มันจะซ่อมแซมในส่วนที่สูญเสียในร่างกายข้างในซึ่งใครไม่สามารถรู้หรือว่าข้างในเราเนี่ยเป็นอะไรกันบ้าง
ครับ
ครับ
ใช่
เราไม่รู้เรามองแต่ผิวนอกออกว่าเออเหี่ยวแล้วแห้งแล้วสวยนะแต่งตึงอยู่นี่คือตาที่เรามองเห็นแต่ในลึกๆเราไม่สามารถมองเห็นแต่สเต็มเซลล์เนี่ยมันเข้าไปช่วยในสิ่งข้างในของเราที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอพอฉีดเข้าไปมันก็จะทำแยกแยะไปต่างๆนานาไอ้ส่วนที่สึกหรอมันก็จะไปเติมเต็มให้
ครับ อืม อืม ครับ เดือนละหนึ่งหน
ปีละครั้ง
ปี
ปีละหนึ่งหน
แล้วก็ไปฉีดหัวเข่าเพราะหัวเข่าต่อไปในอนาคตทุกคนชอบเป็นเข่าเสื่อมเ
ครับ
อืมอืม
ป็นเข่ามีปัญหาไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
อายุขนาดไหนก็มีแต่ปัญหาหัวเข่าพี่ก็ไปฉีดหัวเข่า
อื
ค่ะพี่จะดูแลตัวเองอย่างนี้ตลอดและพี่จะมีเวลาให้อะไรกับผู้ชายมันไม่มีหรอกเวลามัน
ม ครับ ครับ
ก็เขาถึงเมาส์ไงว่าพี่จิ๊กแบบว่ายอมเสียเงินทุกอย่างเหมือนกับคนที่แบบเสพติดความงามอ่ะคือตรงไหนพร่องปุ๊บเติมตรง
หมดแล้ว อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ไหนที่ปุ๊บฉีดคือทำทุกอย่างเพื่อจะแบบชะลอตรงนี้เอาไว้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พี่โก้คิดดูคนเราอายุมากขึ้นเนี่ยเวลามันเจ็บปวดขึ้นมาเนี่ยมีอายุขึ้นมามันทรมานมากพี่ไม่อยากเป็นตรงนั้นพี่ไม่อยากเป็นและพี่ก็อยากจะให้บอกกับทุกคนรู้ด้วยว่าทุกคนต้องหันมารักสุขภาพสุขภาพเป็นของที่หายากมากแต่เงินทองหาง่ายแต่สุขภาพไม่มีไม่มีสิทธิ์เลยต่อให้คุณมีพันล้านถ้าคุณขาเสียสักอย่างหนึ่งคุณก็จบ
อืม อืม ครับ
ความสุขมันก็จะหายไปแล้ว
อืม
อืมฮะ
ส่วนหนึ่งถ้าคุณเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งความสุขมันก็จะหายไปแล้วส่วนหนึ่งต่อให้มีหมื่นล้านคุณก็ได้แต่นั่งมองเงินไม่อยากไปซื้อกระเป๋าแพงๆไม่อยากไปทำอะไรแล้วเพราะรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ เออ
ซึ่งตอนนี้เราไม่เป็นอะไรเราดูแลตัวเองดีกว่า
ครับ
พี่ทำทุกอย่างแม้กระทั่งโรงพยาบาลพี่ก็หกเดือนเช็คเลือด
อืม
อ๋อ
มะเร็งลำไส้มะเร็งตับมะเร็งหน้าอกมะเร็งทุกอย่างมันจะมี ถ้าเช็คจากเลือดทำอะไรก็จะบอกหมอเลยเขาก็จะแยกแยะออกมาก็จะไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ครับ อันนี้หกเดือนหนึ่งครั้งถูกไหมฮะสเต็มเซลล์ปีละครั้งและ
หกเดือนครั้งหนึ่ง ค่ะ
อืม
อย่างอื่นนี่คือ
ก็ทุกเดือนเดือนละ
ทุกเดือน
ค่ะใช่
หน้าทุกวัน
หน้านี้ไม่ทุกวันดิคะอาทิตย์ละครั้ง
เอาอาทิตย์ละครั้ง
เออ
ค่ะ
งั้นเดือนปีนึงนี่หมดเป็น ล้านล้านเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับนักแสดงปัจจุบันที่ทำศัลยกรรมพี่จิ๊กก็โอเคไม่ไม่ได้คิดว่า
พี่พี่ไม่โอเคนะคะ
ทำไมฮะ
พี่ไม่โอเคกับคนทำศัลยกรรมเกินไป
อืม
เออ
เพราะบางคนเนี่ยทำที่จมูกใหญ่ใช่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยทำจนจนเกินหน้าตาตัวเองอะ
ฮะ
พี่ชอบการทำศัลยกรรมที่อยู่ในมุมมองที่ดูดีเพราะ
อืม
ครับ
การทำศัลยกรรมเนี่ยมันเป็นศาสตร์ของ หงอเฮงหน้าด้วย
อ๋อฮะฮะ
อ่าบางทีตาตกตาเหี่ยวตาย่น
เออ
คุณแก้ไขจะมันก็จะดูดีขึ้นตาขึ้นชีวิตมันก็จะขึ้นอะไรแบบประมาณอย่างเงี้ย
อืมหมายถึง ปลายตาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมันก็จะเป็นไปมันมันก็จะเป็นตามอะไรอย่างนี้นะแล้วก็
อ๋อ
แต่บางคนเขาก็บอกนะพี่จิ๊กว่าที่พี่จิ๊กยังสวยยังสาวยังดูดีเนี่ยไม่ได้แบบว่า
ค่ะ
<laughs>
ศัลยกรรมหรือว่าพยายามทำอย่างอื่นมากมาย
อ้าว แล้วไปทำอะไรอ่ะ
อะไรอีกอืม
เพราะมีอาญาอายุวัฒนะ
อ๋อ
ก็คือเขาบอกพี่จิ๊กอ่ะกินเด็ก
เอาอีกแล้วกลับมาเรื่องนี้อีกแล้ว
<laughs> ไม่เขาถามอย่างนี้
โอ้กลับมาเรื่องนี้
ไม่
มันเขียนจริงๆพี่
อีกแล้ว
มัน
นี่ไงนี่ไง
คือกลับมาหมวดเดิมหมวดความงามไง
เหรอ
เออ
อืม
คือไม่ได้ฉีดไม่ได้แต่งแต่แค่กินแต่ไม่ได้กินเป็นยาเม็ดแต่กินเป็นเด็กอ่ะเป็นเด็กเป็นตัวตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม เด็กอะไรต้นตัว
เด็กแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
กุมารเนี่ยกุมารกุมาร
กุมารกุมารเหรอหรือไง
กุมารเนี่ย
<laughs> หนุ่มๆเด็กหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยคนก็เมากันอย่างนี้
แล้วแต่จะคิดแม้อยากจะมีเซ็กอยากจะอยากแป๊บเดียวเอากินเด็กแล้วเด็กสมัยนี้ไม่คิดบ้างเหรอว่ามันจะให้เรากินง่ายๆค่ะเข้าใจไหมมันไม่ใช่ให้
อ่า
เข้าใจ
เรามากินง่ายๆมันไม่ใช่เป็นของที่ว่าเขามาตั้งอยู่แล้วอยู่ดีๆเจ๊จะไปยกเข้ามากิน
เออ แล้วทำไมพี่จิ๊กถึงได้สมญานามว่าเป็นครูใหญ่โรงเรียนอนุบาลนะทำไมเขาถึงมีข่าวเมาส์กันนะ
เออ ฮะ
มันแปลได้เยอะนะคำนี้นะไม่จำเป็นจะต้องกินเด็กเข้าใจไหมครูใหญ่อนุบาลหมาย
เออ
แปลว่า
ถึงว่าพี่เนี่ยจะคบแต่เด็กๆเด็กๆที่พี่คบเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงผู้หญิง
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
เด็กเวลาพี่คุยกับใครเนี่ยเด็กอายุที่น้อยกว่ามันจะติดพี่
เออ
เออ
ในเรื่องที่โอ้พี่จิ๊กโทรมาหาแล้วหนูมีปัญหาอย่างนั้นหนูอย่างนี้อยู่พี่ก็ชอบสอนเด็กพี่เป็นคนชอบสอนคน
อ่าฮะ ชีวิตคู่
อ่า
เออ
ของการเป็นดารานักแสดงเนี่ยมันจะเหมือนกับชีวิตคู่ของคนธรรมดาทั่วไปไหมพี่จิ๊กว่า
ไม่เหมือนค่ะ
ยากกว่านะหรือยังไงฮะ
ไม่ยากกว่าหรอกเพราะว่าดาราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมองความรักเนี่ยจากวัตถุก่อน
อืม
ว่าหนึ่งวัตถุก็คือต้องมองคนมีเงินก่อน
อืม
น้อยคู่มากที่จะมองคนจน
อืม
ถ้าเป็นดาราแล้วเพราะก็ถือว่าเขามีชื่อเสียงแล้วไงเขาก็จะมองจากวัตถุแต่พอมองวัตถุปุ๊บเขาก็ไม่คิดเลยว่าผู้ชายก็มองผู้หญิงอีกแบบหนึ่งเพื่อที่จะอาศัยว่าตัวเองมีเงินมีทองพร้อมทุกอย่างแล้วแต่ว่าถ้าเราคบกับเขาเป็นข่าวกับเขาเนี่ยก็ทำให้ตัวเอง
ครับ อ่า
popular ขึ้นมาทันที
อ
นั่นบัตรนาว
อืม
ืม
มันก็เลยไม่เกิดความรักที่แท้จริงนะ
อ๋อ
พออยู่กันไปปั๊บเอาเดี๋ยวเตียงหักเตียงสั่งเตียงคอนมันก็เกิดปัญหาตรงนี้ขึ้น
ครับ
พอปัญหาตรงนี้ขึ้นปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้คนข้างนอกเนี่ยเขามองคนในวงการว่าแต่งแล้วเลิกแต่งแล้วเลิกแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันน้อยคู่มากที่จะอยู่กันยั่งยืนอมตะนิรันดรเอามาเรียงคู่ได้เลยอ่ะ
อืม
อืม
อ่าเพราะว่าผู้หญิงก็ถือว่าฉันก็หนึ่งผู้ชายก็ถือว่าฉันก็เลิศต่างคนต่างถือทิฏฐิตรงนี้เข้ามาปุ๊บมันก็เลยต้องฉีกตัวเองออกไป
อืม
ครับ
มันเยอะแล้วมัน
งั้นคิดอย่างนั้นก็ผิดถูกไหมฮะ
มันมันผิดอยู่แล้วแหละแล้วมันก็อยู่กับความสวยความงามมันต้องมี limit ที่จะจบนะแต่บางทีเนี่ยขนาดแต่งงานแล้วก็ยังพอไปเล่นกับนางเอกก็ยังเป็นข่าวกับนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บางทีจริงมั่งไม่จริงมั่งข่าวอะไรอย่างเงี้ยมันพอเป็นข่าวขึ้นมาปุ๊บก็อาจจะทำให้เขาขายได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมมีงาน organize มาติดต่อกันเยอะแยะมากมายแต่ชีวิตส่วนตัวเขาก็จะถูกหายไปคนก็จะมองดีมั่งไม่ดีมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ครับ
พี่ก็อยากจะขอเตือนว่าความรักมันก็ไม่ใช่เกิดกันง่ายๆมันต้องศึกษากันมาบางที
เออ
เป็นปีเป็นเดือนเป็นโอ้โหเป็นสิบปีบางทีสิบปีตัดสินใจแต่งตอนยังไม่แต่งคบกันสิบปีพอแต่งแล้วปุ๊บเลิกเลยมี
เหรอ
สิบวัน
ครับ
เอออย่างเงี้ย
ฮะ
บางทีมองเช้าตกเย็นก็ชอบกันได้แล้วมัน
อืม
ครับอืมอืม
มีอ่ะ
อืม
อืม
มันเข้ามาจากจังหวะช่วงชีวิตที่มันเหงา
ครับ
ช่วงชีวิตใกล้ชิด
อืม
อืม
ฮ่า
แล้วคนที่แบบว่าคบกันแต่งงานกันเลิกกันไปแล้วไปแต่งงานอีกแต่งครั้งสองครั้งสามเงี้ยพี่จิ๊กมีความคิดเห็นยังไงกับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะเขาอยากจะเจอคนที่ใช่เนี่ยเพราะว่าแต่งครั้งหนึ่งแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จมันอาจจะมันไม่ใช่เขาต้องเลิกเขาก็ไม่ควรจะเอาความทุกข์ไปอยู่กับคนคนเดียว
อืม อืม อืม
เขาก็ต้องหาใหม่ก็เรื่องของเขาถูกไหม
อืม
อืม
จะแต่งกันคนที่เจ็ดที่แปดก็ได้ก็ถือว่าโชคดีที่เขาได้แต่งงานเยอะมากเป็น
อืม
ครับ
ประวัติศาสตร์ในชีวิตของเขาเกิดมาแล้วได้แต่งงานเยอะไง
ครับ
อืม
ถูกไหมก็ยังถือว่าได้แต่งถ้าบางคนยังอยู่กับคนนี้อาจจะไม่ได้แต่งกันได้พอพูดเรื่องแต่งงานผู้ชายก็หนีเลยมันก็มี
อืม
อืม
ไงอันแล้วแต่บุคคลใครจะวัดจากตัวเองว่าใครจะโชคดีแบบไหนและชอบแบบไหน
อ๋อ ครับ อืมอืม
พี่ถืออย่างเดียวว่าทำไปเถอะถ้าความสุขเป็นแบบไหนให้ทำไปเถอะ
แล้วพี่จิ๊กคิดจะแต่งงานครั้งที่สองไหมครับ